ไม่ต้องกินเลี้ยงกันแล้วล่ะไลฟ์ขนาดเนี้ย
สวัสดี สวัสดีคนดู
มันยังไม่แจ้งเตือน
จากไกลบ้านนี่คือฟาโรส
คนน่าจะเยอะมาก
ซีดขนาดนี้ ปากซีดมาก
ซี่เหมือนกันอุ้ย ปากพี่ซี่กว่าหนูอีกดูดิ
ทำไมอ่ะ ทาโกยากิ ไหนอ่ะ นี่เป็นหน้ารุนอันนั้นลวกใช่ไหมเมื่อกี้ เหมือน
ห้ามซึ้งห้ามซึ้งอยู่ข้างนอก ห้ามซึ้งอยู่ข้างนอกค่ะ
ขอทาปากก่อนได้ไหม
งั้นทาปากด้วย
ได้ โอ้ยจี้ทำน้ำจิ้มอร่อยอ่ะ
แน่นอนครับ
สมแล้วที่กินหม่าล่ามา100ถ้วย
อืม
น้อยไป
โอ้น้อยไปเหรอ
อืม เออ พี่ว่าน่าจะน้อยไปจริง
การันตี
เพราะว่า1 ปีที่ผ่านมาจี้กินทุกวัน
กินเนื้อไหม
อันนี้คือเนื้อเหรอ อ๋อนี่คือหมู นิกกี้ underscore love hate
เสียงแพนด้าขำไม่ใช่นะ
ทำไมมันลงไม่ได้อ่ะ
เสียงใครขำไม่แน่ใจ
พี่มาขอหลอดได้ไหม
พี่คะขอน้ำได้ไหม
น้ำอะไรน้ำเปล่า
อยากได้ฟักข้าวเอ้ยฟักเขียวฟักข้าว
ขอน้ำเปล่าได้ไหมคะ
มันเหลืออยู่นิดนึงอ่ะ
อันนี้ของใครอ่ะ ของจี้เอาใหม่ปะ
ขอบคุณค่ะ
เอา ฮัลโหล
ไม่จบไม่สิ้น
จี้เอาใหม่ปะ พี่คะขออันนี้เพิ่มด้วยค่ะ เอาให้แล้วก็
เป็นน้ำฟักหรือน้ำเปล่า
โอ้
อันนี้น้ำ
น้ำฟักอะ
น้ำฟักค่ะ
ฮะพี่เขาทำไมอ่ะ
น้ำฟัก
ได้หิวค่ะ
รอแป๊บ ได้ค่ะได้ค่ะ
ตอนนี้ทุกคนอยู่รวมตัวกันค่ะตาฉ่ำมากใช่เพราะว่า
อันนี้ของใครลงอ่ะ
เดี๋ยวเรามีอะไรให้ดูกินเลย
กินได้ไหม
กินเลย
อุ้ยสวยอะ
ขอทาปากก่อนได้ไหม
อ๋อตา
นี่
หมดก็สั่งใหม่กินไปเลยทุกคน
ลิปที่หนูบอกพี่
ไหนไหน
ลิปลาก้า
โอ้ยพูดขนาดนี้เลยก็ได้
ไม่สลับ
กาล่า
เอ้า
เอ้า แต่มันก็โดนหมดเลยนะ ไม่ว่าจะไหนก็โดนหมดเลยนะ
อันนี้คือลิปลาก้า ที่เพิ่งซื้อมาเมื่อตะกี้นี้
ไม่น่าผวน
อะไรนะ
อันไหนก็โดนอุ้ย จริงจัง
อุ้ยฉันยาจะกลับบ้านแล้วเหรอ้
ไม่ได ไม่ได้ ไม่ได
ฉันยาทำไมกลับไวอ่ะ
้ เป็นไปได้ยังไง
กลับไปไลฟ์หรอ
ชัญญา
เออ แม่ก็หันไปตอบว่าดูตาแม่สิลูก
ชัญญากิน
แม่ยังสู้ขนาดนี้
M
ถ่ายรูปก่อนไหมล่ะ
M
ถ่ายรูปก่อนไหมล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาบอกเขาจะถ่ายรูปกันขอ
คนเล็กบอกถ่ายรูปก่อนด่วน
เออนั่นนะคะปากโชว์ปากโชว์
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนดูทุกคนดู
เฮ้ย
แล้วมันจะขึ้นกี่โมงวิวบอกจะมา
มันเป็นหม่าล่า ใครบอกจะมา
แต่ว่าวิวไม่รู้เสียทันไหมสงสัยไม่มาหรอก
ก็ถ่ายไปก่อนเดี๋ยวนิวกลับมา
ก็ทาโชว์เลยดิ
เดี๋ยวให้พี่มาถ่ายให้นะ
เอามันออกสีไหมนะเอ้ยออกสีสีสวย
เฮ้ยเพื่อนมารวมกันโต๊ะมารวมโต๊ะนี้ได้ไหม
สีจริงสวย
ได้
ถ่ายหน่อยนิวจะกลับบ้านแล้ว
น้ำหนึ่ง
ต้องเน้นด้วยนะถ่ายหน่อยนิวจะกลับบ้านแล้ว ทุกคนเดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะคะ นอนแอ้งเม้งก่อนนะ
ก่อนรูปนึงว่าใครแก่สุดใครแก่สุดว่าพี่ดาว่าพี่ดา ว่าไม่ได้มา
เออเออเออ
เฮ้ยทำไมมีลูกเปล่า
พี่สั่งมากี่ชิ้น
เดี๋ยวสั่งเพิ่มก็ได้
อะไรนะ
สั่งเพิ่มก็ได้
ค่ะขอบคุณค่ะกินเลย
หนูจะกินเลยไหม พี่ยกมาได้ไหมหนูจะจิ้มในหวานๆได้ปะ
ได้ขอบคุณฮะ
หนูจิ้มนี้ไหม
เอ้ย ขอเดี๋ยวรีบกินให้
วันนี้ยังไงอ่ะ
ทุกคนขอพี่แพนด้าแป๊บนึง
เจอกันเจอกัน
อุ้ย
กี่โมงอ่ะ
ไปเหมือนกันเหรอ
เจอกัน
ไปเหมือนกันเหรอ
เจอที่ไหนอ่ะ
เจอกันตามคาเฟ่ นิวบอกว่าเจออีกทีไอจีเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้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 บ๊ายบายบ๊ายบาย
ชื่อไอจีว่าอะไร
ไม่ได้ไม่อยู่
ไม่ได้อ่ะ สัญญามาแน่อันเนี้ยจำได้
รู้ความลับชาวบ้านหมดเลยนะเนี่ย
ไปเชียงมู่บอกเรานะ อุ้ยประทับใจอ่ะ ใช่ ประทับใจอ่ะ
เอ้ารู้อยู่แล้วไม่เหรอ
ไม่แต่ว่าไม่น่าได้ยินเลยนะ ฉันคิดว่า
ไม่เมื่อกี้รู้แต่ว่าตอนที่
จำไม่ได้
วีเมื่อกี้ตอนเรายืนตรงไหน
ไม่ได้พูดอะไรไม่ได้พูดอะไรเลย
อยากรู้เห็ดหอมมันเป็นยังไงวะเนี่ย
เห็ดหอมอร่อย ที่สุดในโลกฉันรักเห็ดหอม พี่รู้จักซอสเห็ดหอมปะ ที่ทำอาหารอะ
ตรงนี้ก็มีนะ
ไม่ซอสเห็ดหอมที่เขาไว้ทำอาหารอะ เวลาหนูใช้ทำอาหารอะหนูจะตักแล้วก็กินก่อนช้อนหนึ่งแล้วก็ไปทำ
จริงเหรอ
มันอร่อยอะ
ถามจริง
พี่
ของงงด้วยทำไมตอนนี้มัน ตึงเครียดแปลก
เออไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรหรอกทุกคนไอ้ ลัตตามันปวดอึ
ๆ เอา ใช่เราตายขยันเอา
ให้พี่ลงส่วนไหนอีกไหมคะ
อะไรนะคะ
เหลือเต็มเลยเนี่ยนี่ขนาดจานเล็กนะ
เห็นลงนี่เห็นลงนี่เห็นลงนี่
ตรงนี้เห็ดเหรอทำไมทำหมาหน้าไหนบอกรักเห็ดเลย
เออ เห็ด
เดี๋ยวดูแลเห็ดนะ donate มาของกิน
คือเห็นเห็ดมานานไงแล้วแบบมันอ้วนแล้วมันก็เลยแบบเออจับลงหม้อเลยกัน อะไร
คือพี่ว่าเห็ดอ้วนได้เพราะว่าลาตา
ถูก
จริงถ้าเอาอาหารแมวไปวางไว้อะ
แต่ทุกครั้งอะ
แล้วมันแกะเองเหรอ
ตอนช่วงที่ลาตาไม่อยู่นะมันร้องเนี่ย
นี่น้องแมวหนู
แต่คลิปที่เธอลาเห็นน่ารักมากเลย
เธอรู้ไหมว่าตอนก่อนที่ฉันจะออกจากหออ่ะ ฉันเดินไปลามาเห็นหน้ามันอ่ะน้ำตาไหลแล้วอ่ะ
คือรู้ป่ะแบบร้องไห้ฟูมฟายยิ่งกว่า member แยกกัน
แมวใน
ไหนชื่ออะไรนะ ชื่อทองหยอด
อ๋อสรุปที่แม่เอากลับบ้านอ่ะนะ
ชื่ออะไรนะ
หน้าเหมือนพี่
มันชื่ออะไรนะ
พ่อเรียกมันว่าไอ้หนึ่งพี่เรียกมันขนมถ้วย
เอ้ยน่ะโอ้หน้าเหมือนพี่นะ
น่ารักมากเลย
มันลายเหมือนแมว
ที่แม่เอากลับบ้านใช่ไหมน้องไมค์
มันลายเหมือนแมวจี้อ่ะ
แมวมาก
มันเออแมวจี้สวีทโฮม
น่ารักอ่ะ
คือหน้ามันเป็นแบบ
ไม่มันเป็นแมวหน้าเหลี่ยมแล้วมันก็ทำแบบ
คือแมวไทยชอบเป่าเข้าอะ
น้องไปไหน
อันนี้ไลฟ์อยู่นะจ๊ะ
USB ป่ะ
ไม่มี ฉันมีแต่พี่ปาขวัญใช้อยู่
ฉันไม่เอากระเป๋ามาด้วยซ้ำ
USB อ๋อ
นี่ไงฝากร้าน
เออเขาฝากชาหน้าแคชเชียร์ได้
ได้ครับฝากด้วยครับ
เอากลับด้วยนะนิกกี้
เออ
พี่มันจะมีเนื้ออีกอ๋อ
ไปเอาโทรศัพท์กลับด้วยนะ
ลงเนื้อใหม่เลย
ไม่ไม่อยากกินเนื้อ
ได้ค่ะ
ก่อน
อันนี้คืออร่อยมาก
ให้ลงไหน
เกิดมาชีวิตหนึ่ง
ต้องได้กิน
นายพูดชัด
ฟังนะ อันเนี้ยอร่อยมาก
คลิปเดียวกันเป๊ะ
ตัดภาพไปจี้ที่หมาล่าอีกแล้วเหรอ เลิก มันเอานี่มาออกข่าวเห็นไหมคนกินหมาล่าอุดตันตายไปแล้วนะ
ใครกูจะเหรอ
พูดอะไรอะคะโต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 
ถือว่าแก้ได้เร็วแต่ไม่ทัน
ทำไมตัวเนี้ยปล่อยให้ตัวนี้สนิทกันสองคนอะ
เอ้ยเอ้ยอย่าฟีบกล้องอ่ะฟีบกล้องได้ไหมเนี่ย
เขาเรียกว่าจังหวะชุลมุน
เขาเรียกว่าจังหวะ
จี้จี้โอ้โห ตายแล้วตายแล้ว
พี่ต้องการอะไรคะพานุชมเหมือนชอบคนเฮ้ย
จังหวะตกหลุมรักเป็นดังนี้เสี้ยววินาทีที่ได้พบกัน
จังหวะชุลมุน
ขอกินนะเนี้ย
เอาเลยเอาเลยไม่ต้องขอกินกินไปเลย
ไม่เผื่อมีคนแบบเล็งอยู่
เอ๊ะจังหวะชุลมุนไม่ต้องกินต้องหู
เอาหมูลงฝั่งไหนลงฝั่งไหน
หมูต้องถามนายกับตา
นะขอกินลูกชิ้นจุ้งก่อน
หวานเจี๊ยบเลย
พี่
นะหมูลงฝั่งนี้มา
เขาถามว่าพี่ขมิ้นไม่ไลฟ์หรอ
คือยังไม่กลับเลยอ่ะเดี๋ยวขอตัวกลับก่อนแล้วเดี๋ยวจะกลับไปไลฟ์นะ
เอาเหรียญ
เอ้ยแต่ตอนนี้4 ทุ่มครึ่งแล้วนะ
ไม่เป็นไรไม่ได้เป็นมีทีแล้วหลังจากนั้น
โอ้ baby happy happy
ลันซาลาลาลันอาลูเดบูเดบาดา
จาริจาริจา
จัดจาดาดา
หรือว่าเที่ยงคืนปุ๊บเขาดีดเราออกเลย
อืม
พอเที่ยงคืนเขาก็จะติดยศ graduation
อืมแล้วก็จะไลฟ์ไม่ได้เลย
แล้วก็ไลฟ์ไม่ได้เลยเหรอ
อืม
ใช่เพราะเราจะโดนบอกว่าเป็น account ปลอม
เฮ้ยเดี๋ยวกลับไป
ถามว่านี่เป็นเรื่องจริงไหมก็ไม่
แบบมีแฟนคลับแบบว่า ถ้าแบบไม่รีบไลฟ์อะก็คือจะติดแกรดเลยอะไรอย่างเงี้ยก็จะไลฟ์ไม่ได้แล้ว
พี่มันสุกยังอ่ะ
คืออยากรู้ว่าเดือนที่เราได้30
ของท่าน
ไม่ใช่ของเดือนนี้
อันนี้มันสุกยัง
เหมือนจะยังไม่สุกเลยอ่ะพี่มิ้นพี่มิ้นสุกยัง
ไม่ใช่
พี่มิ้นพี่มิ้นพี่มิ้นอันนี้สุกยัง โอ้น้องกินแล้วแหละ
เอ้ยกุ้งไม่สุกไม่เป็นไรหรอก
อ๋อมันลงน้ำนี่
ตรงข้อมือ
เนี่ยไม่ได้อาบ
ไม่ถูก ว่านไงน้องคนที่สกปรกขนาดนี้ของคุณนะคะ
คนที่ชอบกินน้ำมะพร้าวขนาดนี้เป็นของคุณนะ
คนที่สกปรกขนาดนี้ของคุณนะคะ
อันนั้นคือข้าวเหนียวทอดเหรอ
เดี๋ยวสั่งเพิ่มใช่
เอาด้วยเอาด้วยจานเล็กได้ปะ
ไม่ใช่
เอาข้าวเหนียวทอดจานเล็ก
ไม่ใช่
แบบนี้ค่ะ
เอาแบบนี้แหละค่ะ
เอออายุ
พี่คะขอน้ำข้าวเขียว ข้าวเขียว
อะไร
แต่เดี๋ยว
มาครบยังนะ
เอาตัวนี้
พี่มินเขาบอกว่าจริงๆมันไลฟ์ได้ถึง3 ทุ่มเอ้ยตี 3
อ๋อโอเค
แบบรุ่น1 ปีที่แล้ว ไลฟ์ถึงตี 3
สรุปเอาแผ่นแล้วแล้วเราไม่รู้
พี่ดาว
ลงทุนสัตว์
แล้วตอนท้ายกูจะเป็น
คือคนเข้าใจว่าเป็นเสียงหัวเราะพี่แพนด้า แต่เป็นเสียงหัวเราะน้องไมค์
ไม่ใช่คอนแทคเลนส์เลย ไม่บอกว่าใส่คอนแทคเลนส์
สลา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 มาจาริจาริจา ไอติมเลยไหม
แล้วกลับ
ทุกคน
ไอติม
เดี๋ยวขวัญไปไลฟ์
แล้วกลับ
หลังจากนั้นนะ
จะทันเหรอ
ตัวหลับใน
นั่นแหละ
กินแล้วตอนนั้น
ฮะ
กินแล้วตอนนั้น
ขมิ้นอย่าประมาทระบบว้ายมีคนปาขวานมา
ฮัลโหล
ขอบคุณค่ะคุณพี่ตกใจแป๊บนึงหนูตกใจแต่ว่าอยู่กับเพื่อนแบบเยอะมากคุณพี่คือ
ฮัลโหลพี่แพนด้า
ว่าไง
พี่ปาถั่วเลยเหรอ
พี่แพนด้าอายุเท่าไหร่แล้ว
โอ้ my god
เอ้ยเล่นเล่น
สำหรับถั่วนะคะ
ฮัลโหลฮัลโหลพี่มายู ฮัลโหลพี่มายู
โอเค
พูดเบาๆดิพูดเบาๆดิรู้เรื่องไหม
อุตส่าห์ว่าเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวมาได้ไหมทุกคนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ๋อเหรอรู้คุยกับพี่ไม้
ไม่ถ้าเกิดถ้าเราคุยกับพี่มาแบบเบาๆมัน
ได้เดี๋ยวเราจะไว้เดี๋ยวกลับมาไลฟ์ใหม่นะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับถั่วแล้วก็ของขวัญของทุกคนด้วยนะ แล้วก็ขอบคุณ 618 คนที่มาดูตอนนี้
เอามีเอานั้นอะเทเข้าน้ำวันนี้เลย
ฮัลโหลทุกคน
ไลฟ์เราเหรอ
ใช่
ไลฟ์เรา
ไม่มีรถมารับอ่ะ
ออกก่อนเลยพอ work เนี่ยใส่ไปก็ไม่มีใครจ้างอยู่
อุ้ย
ไหลอยู่
เอ้า นึกว่าไลฟ์เสร็จแล้ว เอ้ยนึกว่ายังไม่ไลฟ์เอ้ยยังไม่ลง
ลงไลฟ์แล้ว
โอเค
Come on be my baby come on
เป็น
Come on be my baby come on
เป็นพอขวัญคนสุดท้ายแหละ สุดท้ายแล้วจริงๆทุกคน
ไม่เชื่อ
ทักทายเพื่อนๆ
ไปครับ
พี่มิน
ฉันลาแอปไปแล้ว
โอ้ยลาแอปไปแล้วตอนนี้ก็เหลือประคันแล้ว เย่อยากร้องไห้จัง เพื่อนๆกลับก่อนแม่เดี๋ยวขวัญตามไป จะไปแล้วเหรอ ไม่ได้ไปไหนทุกคน แค่ไม่ได้อยู่ตรงนี้ แต่ว่า ก็ คือ แค่ไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว แล้วก็คงจะ เจอกันในบทบาทใหม่ๆมากขึ้น แล้วก็ จริงๆวางแผนเวลาผิดไปนิดนึง แต่ว่า ก็คิดว่ายังมีเวลาได้คุยกับทุกคนผ่านแพลตฟอร์มอื่นอยู่นะ คิดว่าก็คงไม่หายไปไหนหรอก เอาจริงๆเราคันซึมมากเลย ก็ไม่ได้คิดว่า มันจะซึมขนาดนี้ แต่ว่า พอมันโตขึ้น เราคงยึดติดมากขึ้น มันก็แบบว่าปล่อยวางยากขึ้นน่ะทุกคน แบบ รู้สึกว่า เหมือนจะ ก็ ช่วงที่ผ่านมาขวัญไม่ค่อยได้คุยกับเพื่อนเท่าไหร่เพราะรู้สึกว่า แบบ มันคือช่วงสุดท้ายที่แบบเราจะเก็บเกี่ยวได้แล้วแต่ขวัญก็ไม่ค่อยแบบรู้สึกว่าถ้าคุยไป มันเป็นความว่างเปล่าที่แบบ ไม่รู้ว่ายังไงแต่คือมันก็เสียใจ แล้วก็กับทุกคนขวัญก็ไม่ค่อยอยากจะคุยแบบเพราะมันรู้สึกเสียใจ มันรู้สึกว่างเปล่ามันรู้สึกเคว้ง <chuckles> ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะแล้วก็ เอาจริงๆคือแบบ ไม่ได้บอก ไม่ได้พูดหรือการแสดงออกมันอาจจะดูไม่ใช่แต่ว่า ก็รักทุกคน แล้วก็รักเพื่อนๆด้วย หวังว่าหลังจากนี้เพื่อนๆจะเติบโตไปในทางที่ดี เพื่อนๆจะมีความสุขแล้วก็ ประสบความสำเร็จกัน แฟนคลับประขวัญทุกคนด้วย ขอบคุณทุกคนที่อยู่ข้างกันมาจนถึงตอนนี้ รู้สึก ดีใจที่ได้เข้ามาอยู่ใน BNK48 แล้วทำให้ได้รู้จักกับทุกคนถึงบางคนจะเพิ่งมาหรือบางคน จะอยู่กันมานานแล้วก็ตาม ไม่ว่าจะระยะเวลานาน มากน้อยแค่ไหน ขวัญก็รู้สึกว่าทุกคนก็คือครอบครัวเหมือนกันหมดเพราะว่าขวัญมั่นใจว่าแฟนคลับของขวัญน่ารักทุกคนน่ารักมากๆขอบคุณ จริงๆค่ะที่ คอย support กัน ก็ฤดูใหม่ ซีซั่นนี้จบแล้ว ฤดูกาลนี้ได้สิ้นสุดลงแล้วแต่ว่า มันยังมีฤดูกาลต่อๆไปอีกนะ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกขวัญด้วยซึ่งคำพูดนี้เป็นคำพูดที่ อยู่ในคอนเสิร์ต แล้วพวกขวัญเองก็คิดว่า มันเป็นสิ่งที่พวกขวัญอยากพูดจริงๆว่า ฤดูกาลนี้สิ้นสุดลงแล้วแต่ว่าความรักที่พวกขวัญได้รับมันยังอยู่ในใจแล้วมันก็รู้สึกแบบ มันรู้สึกเศร้ารู้สึกซึม ขวัญคงกลับมาออดิชั่นแบบ เพื่อเป็น member อีกครั้งไม่ได้เพื่อไปงานจับมือไม่ได้ใช่ไหม หรือถ้าเจอทุกคนข้างนอก ก็คงไม่เหมือนการแบบ จับมือจริงๆอะไรเงี้ยแต่ ความรู้สึกที่มีให้กันอะพอขวัญได้รับนะ แค่กิจกรรมที่แบบที่ผ่านมาก็เหมือนแบบ เหมือนเพลงลมแรงอะทุกคน ขวัญรู้สึกว่าใช่เลยแบบว่า ช่วงเวลาที่เราจับมือ แล้วมอบความรักก่อนจากลาอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าจริงๆนะแบบก่อนที่เราจะปล่อยมือกันเราก็แบบ ต่อให้8วินั้นเราจะแบบตีกันแค่ไหน สุดท้ายในก่อน8วิสุดท้ายมันจะสิ้นสุดลงเราก็จะแบบว่าโอเคดีกันนะ เสมอ แล้วก็ มันก็จะเป็นแบบนั้นคิดว่ามันคงจะเป็นแบบนั้น ต่อไป จนถึงเส้นทางที่ คิดว่า เราจะไม่ได้เจอกันในฐานะ ศิลปินกับแฟนคลับแล้วอะไรเงี้ย แต่ต่อให้สมมติว่ามันไม่ใช่ ความห่วงใยที่มีให้กัน ในตอนจากลาก็ต้องมีอยู่แล้ว ก็หลังจากนี้ทุกคนก็กินข้าวเยอะๆพักผ่อนให้เพียงพอนะ แล้วก็ อดออมด้วย เข้าใจแหละว่า เมนก็มีเยอะ แต่ว่า ก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีด้วยนะคะ ขอบคุณที่ support มาตลอด แล้วก็ ทุกคนทำให้ขวัญเห็นว่าแบบ ขวัญไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวเลย ขอบคุณสำหรับของขวัญนะ มันคงจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วในแอปพลิเคชันนี้ ก็ bye bye 48 TH Thailand bye bye BNK48 bye bye Member รุ่น1จนถึงรุ่น5น้องรุ่น5อาจจะไม่ค่อยได้แบบ คุยด้วยเท่าไหร่ เพราะว่าด้วยระยะเวลาที่เข้ามาเราก็ยุ่งกับคอนเสิร์ตแล้ว ก็ ขอบคุณคุณครู ขอบคุณผู้บริหาร ขอบคุณที่ให้นิน แล้วก็ขอบคุณน้องๆ CGM48 ด้วยที่แบบน่ารักกับขวัญมาตลอด ก็ จริงๆนะ แบบ น่ารักจริงๆ 6 ปีมันนานเนาะทุกคน แต่เหมือนขวัญยังใช้มันไม่คุ้มเท่าไหร่เลย แต่ก็ ขวัญบอกตัวเองว่าไม่เสียดาย เพราะว่าหลังจากนี้ขวัญมีสิ่งที่ขวัญอยากทำอีกเยอะแยะเลย แล้วก็ขวัญคิดว่าขวัญยังมีทุกคนอยู่ข้างๆ ก็หวังว่าทุกคนจะอยู่ข้างๆกันนะ แล้วก็ คิดว่า ถ้าอะไรที่มันจะมาช้าหน่อย แต่ว่า สุดท้ายแล้วมันก็ยังมา ขวัญเชื่อว่าทุกคนก็ ห้ามพิมพ์คำว่าบายคำเดียว ต้องพูดว่าบายบายนะ เข้าใจไหม กลัวคิดถึงจัง บายบายนะ พ่อขวัญ BNK48 ทีม N5 แล้ว สวัสดีพาขวัญ BNK เอ้ย สวัสดีพาขวัญน้อยใจบุญ ตอนนี้พาขวัญยังคิดชื่อ IG ไม่ออกเลยทุกคน คือก็คิดไว้แหละ แต่ว่าเหมือนคนอื่นก็บอกว่าไปอันก็ยาวไป มันเล่นคำยากอะทุกคน แล้วคนก็มองว่า พาขวัญอะ เป็นชื่อที่ ชื่อยากด้วย แบบว่าเป็นแบบอ่านยากอะ บางทีก็เป็นผักหวาน ปากหวานอะไรเงี้ย เขาเลยบอกว่าให้ใส่จุดแทน โอเคก็ถึงเวลาต้องไปแล้วแหละ มาบายบายทุกคนในฐานะ พาขวัญ BNK48 มันต้องไปจริงๆแล้วนะ คิดถึงทุกคนนะคะ พาขวัญจะไม่หายไปไหน ขวัญเคยพูดแล้ว แต่ว่า รอหน่อยนะ ทุกคนรอพาขวัญก่อน อยู่มืดๆระวังด้วยนะ จริงๆตรงที่สว่างอะเพื่อนนั่งกันอยู่ แต่ว่าแบบ ก็ร้องไห้ทุกคนไม่อยากให้เพื่อนเห็นเลย พาขวัญพยายามมากเลย มันมีแบบความรู้สึกมีเป็นร้อย แต่ว่า บางอย่างก็เก็บไว้ บางอย่างก็อยากจะพูดออกไป แต่ เอาเป็นว่า ขอให้ทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ คิดถึงกันด้วยนะ แล้วก็ หลับไม่ฝัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ฝันก็ขอให้ฝันถึงกันด้วยนะคะ เมื่อไหร่ที่มีโอกาสที่จะได้เจอกันก็หวังว่าจะได้เจอกับทุกคนนะ หวังว่าแบบเราจะได้เจอกันจริงๆอ่ะ อยากเจอทุกคนจริงๆ ไว้เจอกันนะ บ๊ายบาย ฝากเป็นกำลังใจให้พ่อขวัญน้อยใจบุญด้วยนะคะ